ผ่านมา ผ่านไป สักคน บ้างไหมคนที่ยอมมอบใจ ด้วยรัก
อ้าวคุณหญิงคะ เดี๋ยวสาวางกระเป๋าไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ สาจัดของเสร็จแล้วค่ะ เออ โธ่คุณหญิงคะ ไม่ต้องร้องนะคะ คุณหญิง ไปบอกหม่อมท่านว่าไปซื้อของนะคะ หม่อมท่านจะได้ไม่ต้องสงสัยว่าเราไปไหนกัน นะคะ
ได้จ้ะสา
สาสามาเล่นกับชายค่ะ เฮ้ยคุณชายดีๆนะคะ เดี๋ยวตกบันไดค่ะ คุณชาย มีอะไรหรือเปล่าคะ สามาเล่นกับชายหน่อยค่ะ เอิมคุณชายคะ สาต้องไปธุระกับคุณหญิงโสภานะคะ คุณชาย สาไม่ว่างค่ะ ชายไปด้วย คุณชายค่ะ คุณชายไปไม่ได้จริงๆค่ะ เดี๋ยวสาจะซื้อขนมมาให้นะคะ คุณชายอยู่บ้านกับ พี่พุทธป้าเจิม เอ่อพี่หวนไปก่อนนะคะ เอ่อ เดี๋ยวสาจะรีบกลับมาเลยนะคะ คุณชายหรือไม่ก็ไปอยู่กับหม่อมแม่ก่อนก็ได้นะคะ ก็ได้ก็ได้ เดี๋ยวชายจะไปอยู่กับหม่อมแม่ก่อนนะคะ คุณชาย คุณชายรวีช่วงโชติ คุณชายของแม่ แม่ต้องลาโลกไปแล้ว
หม่อมแม่คะ
อ้าว หญิงโสภา มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
หญิงได้ข่าวมาว่าเย็นนี้จะมีแขกมาที่วังเรา งั้นหญิงขอตัวไปซื้อเทียนอบมาทำข้าวแช่ก่อนนะคะ หญิงจะให้สาไปช่วยถือของด้วย
อืม ไปเถิดจ้ะ เดี๋ยวจะกลับมาทำข้าวแช่ไม่ทัน เดี๋ยวก่อนหญิง
อืม
แค่เพียงครั้ง ภาพเธอยังฝังยังปักใจ ไว้วัน เก็บในห่วงแค่หนึ่ง ติดตรึงอยู่ในฝัน เมื่อวันที่เราแรกเจอ แค่สักครั้ง ฉันเฝ้าแต่หวังได้แอบอิง